โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
แดง
วันอาทิตย์
วันจันทร์คาร
วันอังคาร
สีชมพู
วันจันทร์สีชมพู
วันอังคารสีชมพู
วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียว
วันพฤหัสอยู่ไหน เปิด
Friday.
No นี่
I already did.
Thursday.
Thursday, it was Friday.
No วันพฤหัสก่อนเดี๋ยวพูด
Thursday.
วันพฤหัส
วันพฤหั
สบดี
สบดี
สีส้ม
สีส้ม
วันศุกร์สีอะไร
สีฟ้า สีฟ้า
พูดวันศุกร์สีฟ้าค่ะ
วันศุกร์สีฟ้า
วันเสาร์ไหนวันเสาร์อยู่ไหน
วัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันเสาร์ก่อน วันเสาร์
วันเสาร์
สีอะไรคะ สีอะไรเนี่ยวันเสาร์สีอะไร เอาขาลงค่ะ เอาขาลง วันเสาร์สีอะไร
สีม่วง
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 เอาใหม่เริ่มใหม่วันอาทิตย์ใหม่ วันอาทิตย์สี
วันอาทิตย์สี
สีอะไร
สีแดง
อืม
สีแดง
วันอาทิตย์สีแดง
วันอาทิตย์สีแดง วันศุกร์สีฟ้า
วันศุกร์สีฟ้า
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์สีม่วง
สีม่วง
อ่ะเริ่มใหม่ วันอาทิตย์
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 สี
สีแดง
สีแดง สีดำ
สีแดง
สีแดง
วันจันทร์
วันจันทร์สีเหลือง
สีเหลือง
วันอังคาร
วันอังคารสีผู
สีชมพู
สีชมพู
วันพุธ
วันพุธ
สี
สี
สีเขียว
สีเขียว
สี green.
วันพฤหัส
I still got more points than you.
Hey,
Hey.
I didn't know we were doing points.
We practice จ้ะ We not competing yet.
Can compete later.
วันพฤหัสสี
วันพฤหัสสีม่วง
เฮ้ย วันพฤหัสสีส้ม
สีฟ้า
สีส้ม
I see four points.
วันพุธลาพะ
วันศุกร์
วันศุกร์สีฟ้า
สีฟ้า
วันเสาร์
วันเสาร์สี ม่วง
ม่วง
โอเค One more time. วันอังคาร
วันอังคารสีชมพู
วันอังคาร สีชมพูวันอังคารสีชมพู
วันพุธ
วันพุธสีเขียว
วันพุธสี
<laughs> วันพฤหัสบดี
วันพฤหัส
วันพฤหัสบดีสี้ม
บด สีส้ม
วันศุกร์
วันศุกร์สีม่วง
วันศุกร์สีม่วง
สีฟ้า
วันสีฟ้า
Look at the color. <laughs> วันเสาร์สีม่วง
วันเสาร์สีม่วง
โอเค
สี
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สีแดง
ม่วง วันอาทิตย์สีแดง
วัน
วันจันทร์
วันจันทร์ สีเหลือง
You said one more time.
สีเหลือง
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 วัน
สีชมพู
อะไร สีชมพูวันอะไร
Tuesday.
I know in Thai.
มาดี
วันอังคาร
วันอังคาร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 
Wednesday. วัน
วันอังคารสี
That's Tuesday.
วันพุธ
วันพุธวัน
วันพุธ
สี
พุธสีเขียววันพุธสีเขียว
Yeah, Daddy got one point จบ <laughs> วันพฤหัส
วันพฤหัสสีม่วงสีม่วง
สีส้มสีส้ม
วันศุกร์
วันพุธ what would I
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดี
สีส้ม
สีส้มวันพุ
พฤหัส
พฤหัส วันพฤหัสวัน
พฤหั
พฤหัส
สบดี
วัน
พฤหัส
พฤหัสบดี
สวัสดีไม่ใช่พฤหัสบดี
สบดี Oh, somebody somebody <laughs> somebody.
วันศุกร์
วันศุกร์
นะ สีอะไร
สีฟ้า
Good job, Daddy. เย้วันเสาร์
วันเสาร์สีม่วง
วันเสาร์
สีม่วง
That's my
Now you have to remember all.
I don't remember them all.
Yeah, you gotta do it every day until you remember.
Yeah.
I quit.
วันนี้วัน
No, no quitting. We're not quitters.
No, say today is Monday, right?
Today, yeah.
Today is Monday.
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ ครับวันนี้วันจันทร์ครับ
โอเค
วันนี้วันอังคาร
Can I do this in English now?
Say it again. Say it again. วันนี้
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์
ครับ
วันนี้วันจันทร์ครับวันนี้วันจันทร์ครับ
ดูไทย only จ้ะ
สวัสดีค่ะ Today we're going to dump out
ใช้มือสิ อย่าใช้ขา
laundry. Actually, W.
<laughs> มันจะใส่ได้มันแล้วใช้มือหยิบสิลูก เดี๋ยวทำ
That look.
ใช้มือ
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย